มินตราทิ้งถ้วยกาแฟไว้บนโต๊ะทำงาน ทั้งที่กาแฟเย็นสนิทเพราะเธอไม่ได้ดื่มเลย เมื่อเธอเดินกลับมาที่โต๊ะ ถ้วยกาแฟกลับอุ่นขึ้นเล็กน้อย ราวกับมีใครมาจับมันไว้ก่อนหน้า ครั้งต่อมาไอน้ำบางๆลอยขึ้น ทั้งที่เธอจำได้ว่าไม่ได้อุ่นมันใหม่ มินตราเริ่มรู้สึกกลิ่นกาแฟเข้มผิดปกติ เหมือนมันกำลังเดือดอยู่เงียบๆ แม้ห้องจะเงียบสนิท เธอยื่นมือไปแตะข้างถ้วย ความร้อนพุ่งวาบจนเธอต้องชักมือกลับทันที เสียง กริก กริก ดังจากถ้วย เหมือนมีคนคนกาแฟจากด้านใน ทั้งที่ไม่มีช้อนอยู่เลย ไอน้ำลอยหนาแน่นขึ้น และก่อตัวเป็นรูปร่างคล้ายมือเลือนราง ขวาขึ้นมาจากปากถ้วย มินตราถอยหลังล้มลง ถ้วยกาแฟร้อนระอุจนแตกเสียงดัง เหลือเพียงไออุ่นที่เหมือนกำลังหายใจได้เอง ข้อคิด สิ่งที่ถูกละเลยนานๆ อาจกลับมาเรียกร้องความสนใจมากขึ้น บางครั้งในรูปแบบที่เราอาจไม่ควบคุมได้